สวัสดีครับพบกับช่อง FUN FISHING Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการตัดสาย PE นะครับ ตัดสาย PE ก็หลายๆท่าน ก็จะมีอุปกรณ์การตัดต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็น กรรไกรตัดเล็บบ้างแต่ว่า กรรไกรตัดเล็บผมก็มองว่า ก็ยัง ไม่คมนะครับยังไม่คมเท่าพวกกรรไกรนะครับวันนี้เนี่ยจะมาแนะนำ กรรไกรนะครับกรรไกรที่ไว้สำหรับเหมาะสำหรับตัดสาย PE ดีกว่านะครับก็จะมาแชร์ข้อมูลครับว่าเวลานานาไปตกปลาเนี่ย บางทีเรามีกรรไกรที่กรรไกรทั่วไปครับในการเอามาใช้ตัดสาย PE เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดอาการหงุดหงิดได้นะครับ เพราะว่าเวลาตัดเนี่ย เวลาตัดด้วยกรรไกรทั่วไปเนี่ยมันตัดเอ็นตัดได้นะครับกรรไกรทั่วไปเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ กรรไกรทั่วไปมันตัดเอ็นตัดได้นะครับ อันนี้ครับ ตัดได้ แต่ถ้าเป็นสาย PE เนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีนะครับในการที่เราจะ เร่งรีบในการผูกสาย PE ผูก shock lead หรือว่าการสถานการณ์ที่คับขันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรไกรทั่วไปเนี่ยเล่มสีแดงเนี่ยด้ามสีแดงเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับมันใช้ไม่ได้ไงนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับ วันนี้ครับสำหรับหน้าที่ เข้ามาตีเหยื่อปลอมนะครับใหม่ๆนะครับก็สามารถนำคลิปนี้ครับไปประกอบการพิจารณาในการหาซื้อกรรไกรได้นะครับ ดูนะครับอย่างนี้กรรไกรทั่วไปนะฮะ ผมจะตัดให้ดูนะครับ เนี่ย ครับมันตัดไม่ขาดนะครับ ผมให้ดูรอยนะ เนี่ยฮะ มันตัดแล้วเป็นอย่างเงี้ยนะ ก็ดูนะครับ ก็ยิ่งเส้นเล็กๆนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับสาย PE นะครับสาย PE เส้นเล็กๆเนี่ยครับ มันเป็นขุยนะครับมันเป็นขุยทีนี้เนี่ยกรรไกรตัดสาย PE เนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดใกล้ๆกับตำแหน่งที่ขาดใกล้ๆกับกรรไกรทั่วไปนะครับ ตัดขาดตัดไม่ขาดนะครับเมื่อกี้ครับตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ ผมจะตัดข้างๆนะครับเนี่ยครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ มันตัดขาดไปเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ปมมันไม่ใช่ปมครับรอยตัดมันจะขาดสม่ำเสมอกันนะครับ ดูนี้ครับทีเดียวนะครับเห็นไหมครับเส้นขอบคมกิฟ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับครั้งเดียวนะครับขาดเลยนะครับ เห็นรอยตัดมันจะสม่ำเสมอกันนะครับ นี่ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ เนี่ยครับ ผมตัดให้ดูใหม่นะ เนี่ยครับ กรรไกรตัดสาย PE เนี่ยข้อดีก็คือว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ตรงคมนะครับ ตรงปลายที่เป็นตรงคมเนี่ย ตรงคมของกรรไกรครับเห็นตรงคมไหมครับตรงนี้ครับ มันจะเป็นคล้ายๆรอยหยักนะครับรอยหยักเล็กๆเลยนะครับ รอยหยักเล็กๆเอาไว้เหมือนคล้ายๆทำหน้าที่คล้ายๆฟันนะครับ ฟันเล็กๆเล็กๆนี่ครับไว้กัดเป็นคล้ายๆฟันเล็กๆไว้กัดสายอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งกรรไกรตัดสาย PE เนี่ยก็ ผมว่าผู้ผลิตเขาก็คงคิดค้นมาแล้วนะครับ ออกแบบมาแล้วนะครับให้สามารถ ทำการตัด สาย PE ให้ขาดได้นะครับโดยใช้คมเล็กๆซี่เล็กๆพวกนี้ครับนี่ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ เรื่องของกรรไกรตัดสาย PE นะครับว่าคงมีประโยชน์กับนาๆนะครับที่ เพิ่งจะริเริ่มนะครับในการชอบหลงไหลในการตีเหยื่อปลอมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ว่าควรใช้สายกรรไกรตัดสาย PE โดยเฉพาะดีกว่านะครับ ก็ไม่แพงมากนะครับอันนี้ผมซื้อมาก็เล่มหนึ่งประมาณ100กว่าบาทเกือบๆ200นะครับก็ใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็คุ้มค่านะครับคุ้มค่าแล้วก็พกง่ายด้วยนะครับพกง่าย ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ